เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับซึ่งเราจะมาเล่นโปเกมอนที่เพิ่งเข้าใหม่วันนี้ตอนเช้าวันนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือ Mammoswine นั่นเองนะครับหรือว่าน้องแมมมอสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับผมมันเป็นตำแหน่งของสายป้องกันนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นสายฆ่าสักเท่าไหร่นะครับ มา นี่ร่างแรกนี่คือเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างโอ้โหเก่งกล้าเองมาแย่งคลิปทำไมเนี่ยเองจะฟาร์มเองก็ฟาร์มไปดิเพื่อน นี่ท่าหนึ่งครับเป็นการโยนน้ำแข็งออกไป ถือว่า skill ไกลเอ้ยเมื่อกี้ตีเป็นน้ำแข็งด้วยนะ ท่าสองโอ้ยท่าสองพุ่งแบบนี้ครับซีซีนิดนึงซีซีนิดนึง ไปเพื่อน ไป เกรนนินจาตีปูซะเดี๋ยวนี้ ผมรู้สึกว่าท่าหนึ่งเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะเคลียร์ creep เร็วเลยล่ะนะครับผมท่าหนึ่งอะ แล้วก็ไกลด้วยนะเอ้ยตีเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว นี่มันนอน เราสไลด์ไปหนึ่งทีเอาเด็กเกรนนินจามันจะตายว่ะผมปาน้ำแข็งเอ้ย เอาจริงท่าหนึ่งแรงมากเลยนะครับผมไม่ได้คิดเองนะ ท่าหนึ่งโคตรแรงเลย โอ้มันนอนเพิ่มเลือดแตกไปนะครับผมเอาแล้วไงผมได้มา1 kill ผมหนี เฮ้ยหนีก่อนเพื่อนเราไปเก็บเลือดก่อน คือตอนนี้เนี่ย จากที่ผมเล่นโปเกมอนมานะครับตอนนี้ผมอยู่ rank Expert นะครับผม รู้สึกเลยว่าเกม Pokemon Unite เนี่ย8นาทีแรกเนี่ยอาจจะแบบไม่สำคัญมากนะครับแต่2นาทีสุดท้ายเนี่ย ตอนที่เราตี Thunder เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับผมเพราะว่าผมแพ้มาหลายรอบแล้วตอนเกมนำๆเนี่ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนแย่ง Thunder ก็คือแพ้ยาวๆนะครับแต่หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับผม เฮ้ยมันกันไม่ให้เรา dunk คือเอาตรงๆสำหรับผมนะตอนเนี้ย8นาทีแรกเนี่ยผมแทบจะแบบไม่ได้ dunk นะครับผมแทบจะแบบเล่นกันไม่ให้ dunk อะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเกมมันวัดกัน2นาทีสุดท้ายนะครับ เฮ้ยมันจะ dunk เฮ้ย1 ต่อ 3มาดิ1 ต่อ 3 1 ต่อ 3ก็มาดิครับ <laughs> บอกแล้วว่าเราตัวกันนะครับผม เราตำแหน่งสายกันเลยล่ะ 5-1 ไปเกนนินจามันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น นี่เห็นไหมเมื่อกี้1 ต่อ 3ยังรอด เราพุ่ง2ตัว โอ้โหมาดิ ผมอยากจะฆ่ามันว่ะ ถือว่าเอาเรื่องแล้วนะตัวนี้นะครับ skill ป้องกันค่อนข้างดีเลยเพราะว่า มัน skill วงกว้างนะ เฮ้ยมันจะเอาเราว่ะ มันจะเอาเราเราก็ไม่ให้ครับผม ผมรอในบ้านนะ เพราะผมรู้ว่าเขาจะได้มา dunk นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว3 ต่อ 1อีกแล้วผมอีโวพอดีท่าหนึ่งโอ้ ท่าหนึ่งอย่างกว้างแรงจัดๆเอาแล้วไงมันนอนเนี่ยเอ็งนอนเหรอเอ็งนอนเหรอฮะ มาดิ โอ้โหมีก้อนน้ำแข็งยักษ์ลงมาด้วย นี่ตีเราอึดเราอึดมากเราอึดมาก มันจะมาตีผึ้ง เราไม่ให้ตีเว้ย มานี่มานี่มานี่เราต้องฟาร์มไปก่อน ท่าหนึ่งนี่ถือว่าโอเคเลยนะแบบ slow ด้วยตัวแข็งด้วยนะครับแถมแรงอีกต่างหาก ท่าสองผมอัพเป็น Earthquake ดีกว่านะครับผม Earthquake กระโดดข้ามกำแพงได้ โอ้โห stun อย่างนานท่าสองเอาดิมาดิครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ dunk เลยเนี่ย <laughs> บวกกันอย่างเดียว เอาดิ2 kill คือผมบอกเลยนะครับว่าเกม Pokemon Unite เนี่ยเราเกมนำก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะนะครับ สุดท้ายมันวัดกันที่ว่าใครได้ Thunder นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ได้ Thunder นี่ปุ๊บนี่คือยังไงก็ชนะนะครับผม ผมบอกเลยผมหัวร้อนมาหลายรอบแล้ว เฮ้ยมันจะมา dunk อีกแล้วมันจะมา dunk อีกแล้ว มา เดี๋ยวเราท่าหนึ่งสกัดไม่ให้ dunk ไม่ให้ dunk อะครับไม่ให้ dunk ครับผม เฮ้ยท่าสองดีมากเลยอะท่าสอง stun นานมากนะครับ มาดิ ผมเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละแล้วผมก็จะขอ dunk 40 แต้มแบบเต็มๆอย่าขอ dunk โอ้โหมันไม่ให้เรา dunk ไม่เอาก็ได้ว่ะเพื่อน นี่ผมยังไม่ได้ dunk สักแต้มเลยนะ มาเราเก็บเลือดก่อนนะครับดูเหมือนว่าด้านล่างเราจะชนะไฟอยู่นะ มาผมมี ulti ด้วย ผมอยาก ulti อะเนี่ย มันให้เรา dunk หรือเปล่ามันไม่ให้เรา dunk ว่ะ ผมจะ dunk อะครับ ulti <laughs> แมมมอสคลั่งเอาดิ stun ไปนั่นแหละขอ dunk หน่อยได้ป่ะไม่ให้เรา dunk อีก มันวุ่นวายจังวะไอตัวนี้ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ให้เรา dunk ง่ายๆเราขอ dunk หน่อยเถอะจริงๆมันไม่ให้เรา dunk อีกแล้ว เอ็งนี่เรื่องมากจริงๆนะ แต่เราอึดอยู่ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ตายสักทีอย่างเงี้ยผมขอ dunk หน่อยเถอะ40 แต้มเต็มๆเนี่ย dunk ไปเลยครับผม40 แต้มครับ มาเราไป ตะเวนป่ามันดีกว่า ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยโคตรอึดเลยนะครับผม คืออึดมากๆนะครับแล้วก็ CC อะไรค่อนข้างดีมากเลยนะมี slow มีแข็งถ้า2 stun ได้นะครับ ulti ก็ stun อีกนะ คือ CC แน่นโคตรมันจะมา dunk อีกแล้ว มันจะมา dunk มันจะมา dunk โอ้โหมัน dunk หมดแล้วแต่เราไม่ให้ไปเราไม่ให้กลับ มาดิผมถอยก่อน มาหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราชนให้ stun ไป ไป โอ้โหมันไม่ได้ โอ้โหมันแข็งแกร่งยังวะฝั่งตรงข้าม <laughs> ไอ้กินนินจา ไอ้ตัวนี้เล่นเยอะนะ ไอ้ตัวนินจาฝั่งมันนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนละ ถือว่ากันฐานได้ดีมากเลยนะไอ้ตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมี ulti 80% แล้วนะครับผมมาตีเต่าดีกว่าเพื่อนมา ผมถือว่าตัวเนี้ยค่อนข้างติด meta เลยนะจากที่เล่นมานะครับ คือตัวดีมาก แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าใครยังหาตัวแบบเล่นแท้งๆมันไม่แล้วก็แรงๆไม่เป็นเนี่ยเอาตัวนี้ไปเลย skill หนึ่งอย่างแรงมาดิ โอเคผมซัด ตายเถอะไอตัวเนี้ย เดี๋ยวจบเกมนี้เนี่ยผมอาจจะไป กด skill 2 skill ที่แบบผมไม่ได้อัพมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ เพื่อๆจะได้รู้นะครับว่า จะอัพ skill แบบไหนดีนะครับผมแต่ผมเล่นแบบนี้ผมว่าโอเคสุดแล้วนะครับ โอ้โห ไอตัวนินจานี่แรงว่ะ เดี๋ยวเราขอตีวัวก่อนนี่ตีติดเป็นน้ำแข็งด้วย เฮ้ยมันเอาเยอะมันกด ulti เหรอ เอ็งกด ulti เหรอฮะขอกระทืบหน่อย <laughs> ตัวแตก มาเดี๋ยวระวังดักหน้าเลย เรียบร้อยผมคิวไอตัวนี้จะไปไหน ตอนนี้เวลา3นาทีแล้วนะครับอีก2นาทีจะรู้ผลแล้วนะว่าใครจะชนะนะครับผม ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ถ้าสมมติว่าแย่ง Thunder ได้เราก็แพ้นะครับ ผมบอกตรงนี้เลย ถ้าเขาแย่ง Thunder ได้นะครับผม จะไปไหนจะไปไหนไอตัวนี้มาผม slow ให้แล้ว บวกกันไปผมกระโดดหนีก่อนดูเหมือนว่าผมจะแตกเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเลือดก่อน <laughs> เฮ้ยมันจะ dunk ใช่ไหมเอ็งจะ dunk เหรอ เราไม่ให้ dunk มาเด stun ให้ครับผม ตาย <laughs> แต่ครับผมอีก25วิ Thunder เกิดนะครับ ผมว่าต้องได้แล้วล่ะ Thunder เนี่ยจริงๆเกมนำขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ได้นี่คือ แย่แล้วนะครับผม มาตีปลาก่อนตีปลา โอเค9วิ buff ใหญ่เกิดมันอยู่เลนบนกันเยอะ เฮ้ยด้านบนด้านบนต้องช่วยก่อนต้องช่วยก่อนเอาตัวนี้ก่อน Thunder เกิด Thunder เกิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันตี Thunder เอ้ยมันมีคนตี Thunder อยู่ผมไม่ให้ผมบอกเลยอย่ามาเนียนขอร้องอย่ามาเนียนตรงนี้ กระทืบไปครับผม นั่นแหละเราจะเอา Thunder ผมบอกเลยไอ้ตัวนี้แหละสำคัญมากนะครับ เกมพลิกหลายรอบก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ นี่จะไปไหนจะไปไหน ผม stun ดักหน้าด้วยเอา ไม่ต้องหนีเพื่อนไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีครับ เดี๋ยวผมขอไป dunk ก่อนนะ ไป ไอ้กบมันจะมากันเหรอครับ เราจะ dunk อ่ะ เรามี ulti เรามี ulti เอาดิไอ้กบตัวนี้มันหนีไปไหน ผมกด ulti ไล่ ไปไหนโอ้โหมันไปแล้ว มันยอมแพ้แล้วฝั่งตรงข้าม <laughs> โดนแย่ง Thunder ปุ๊บยอมแพ้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับโปเกมอนตัวใหม่ Mammoswine นะครับ เราได้ MVP มาด้วยนะ 90 คะแนนเลยนะถือว่าสูงมากนะครับ 90 คะแนนเลยทีเดียว นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูอีก2 skill ที่เหลือนะครับว่ามันเป็นยังไงนะถ้าแบบว่าเพื่อนๆอัพอย่างอื่นนะครับ นี่ผมอัพมาแล้วนะครับผม ท่าหนึ่งเนี่ย จากที่ตอนแรกท่าหนึ่งมันเป็นการปล่อยน้ำแข็งลงมานะครับอีกท่าหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย จะเป็นการงัดฝั่งตรงข้ามนะครับผมซึ่ง มันก็ทำได้แค่แบบทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมเลยแนะนำว่าเอาเป็นฝนน้ำแข็งมาดีกว่านะครับผม ส่วนท่า2เป็นแบบนี้นะ ดันไปแล้วก็กระทืบผมถือว่าท่า2นี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเราอัพแบบนี้มานะครับผมเพราะว่ามันก็สามารถดันศัตรูได้ดันออกได้แล้วก็มี stun ทีนึงด้วยนะครับ นี่ ulti ก็เหมือนเดิมนะครับผมท่า2เนี่ยผมว่าอัพยังไงก็ได้แหละแล้วแต่คนถนัดแต่ท่า1เนี่ยแนะนำว่าเอาเป็นฝนน้ำแข็งมาดีที่สุดนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ